ไปเดินสวนทางกันเลยไป สัมผัสมือกันไปเดินสวนทางกันเดินเดินเดินเก็บบอลนะเอาบอลหนึ่งสองสามชึบเอาฝั่งนี้ได้เก็บบอลก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองเรานำท่านผู้ชมไปที่สนามหญ้าเทียมภายในบ้านพักสวัสดิการข้าราชการฐานอากาศทุ่งศรีกัน ถนนเดชะตุงคะดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลช้างน้อยเกมประจำปี 2567 รุ่นอายุ 8 ปีและอายุ 10 ปี เมื่อวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม เป็นรอบคัดเลือกหาตัวแทนรุ่นละ 1 ทีมของเขตดอนเมืองไปแข่งขันต่อในรอบระดับกลุ่ม โดยโรงเรียนเปรมประชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เนื่องจากฝนได้ตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา สนามฟุตบอลของโรงเรียนไม่สามารถใช้ทำการแข่งขันได้ เลยเปลี่ยนมาใช้สนามคิงในบ้านพักฐานอากาศทุ่งศรีกันแทน ผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศรุ่น 8 ปี โรงเรียนเปรมประชาพ่ายให้กับโรงเรียนวัดดอนเมือง0-6 ส่งผลให้ในรุ่น 8 ปี โรงเรียนวัดดอนเมืองได้เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันต่อในระดับกลุ่ม และคู่ชิงชนะเลิศรุ่น 10 ปี โรงเรียนเปรมประชาพ่ายให้กับโรงเรียนประชาอุทิศ1-3 โรงเรียนประชาอุทิศได้เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันต่อในระดับกลุ่มต่อไป ชาวบ้านเข้าชิงทั้งสองรุ่นอกอักทั้งสองรุ่นทำเอาคุณครูนาทีไพบูลย์หัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนเปรมประชาเหื่อตกท่วมตัวเลยทีเดียว ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองขอแสดงความยินดีกับคุณครูนัทหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนวัดดอนเมือง และคุณครูโก้หัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนประชาอุทิศที่สามารถพานักเตะรุ่นยั่วเยะเป็นตัวแทนเขตดอนเมืองเข้าไปแข่งขันในระดับกลุ่มต่อไป
ลองยิงเลยได้ไหม เอาเสื้อม่วงเร็วๆลูกเสื้อม่วง
เฮ้ยจังหวะนี้ ปิดหลังไม่ดี
ไอ้นนท์ไปนนท์ไปไปเองกันมา
ไม่มีแรงเตะเลย
ทัวร์ไปทัวร์ไปลองทัวร์ไป ลงพาทัวร์แล้วก็หมดครึ่งหลัง เหมือนเดิม ใจเย็นๆนายใจเย็นๆใจเย็นๆ เออ ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
มาเราอยู่กันสองคน นะ นะ นะ